เกิดเหตุระทึกสองคนร้ายใช้ปืน เอ็ม สิบหก จี้ชิงเงินสด หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท จากเจ้าของลานรับซื้อยางพาราบ้านเหมืองแพร่ อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยตำรวจเร่งระดมกำลังตามล่าตัว ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบห้า ธันวาคม หกสิบเจ็ด พันตำรวจโท นิพิษเอี่ยมนูนรองผู้กำกับ สอบสวน สภ.นาแห้วจังหวัดเลยได้รับแจ้งมีเหตุคนร้ายควงอาวุธปืน เอ็ม สิบหก จี้ชิงเงินสด หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ที่ลานรับซื้อยางพาราบ้านเหมืองแพร่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย เมื่อรับแจ้งได้รายงานให้พันตำรวจเอกณัฐกฤษคำวิเศษชัยรองผู้บัญชาการกพจวเลยพันตำรวจเอกพิษณุวัฒน์ใจการผู้กำกับสภ.นาแห้วพร้อมชุดสืบสวนเดินทางไปที่เกิดเหตุพบนางอรัญญาโอชารสอายุ สี่สิบห้า ปีเจ้าของลานรับซื้อยางพารา และคนงานร่วม ยี่สิบ คนตื่นตระหนกตกใจอยู่ที่เกิดเหตุส่วนคนร้ายเป็นชายสองคนอายุประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบ ปีควงปืน เอ็ม สิบหก หลังก่อเหตุได้เงินสดไป หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทหลบหนีไป สอบถามนางอรัญญาเจ้าของลานรับซื้อเล่าว่าปกติจะมารับซื้อยางจากชาวบ้านทุก สิบห้า วันวันนี้ ก็มารับซื้อตามปกติขณะที่รับซื้อยางของชาวบ้านผ่านไปสองคน จู่ๆมีคนร้ายเป็นชายเดินเข้ามาที่ตนเองนั่งอยู่ยิงปืนหนึ่งนัดคิดว่าเป็นเสียงประทัดจากนั้นคนร้ายใช้อาวุธปืนสั้นชิงกระเป๋าเงินที่มีเงินสดอยู่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท จึงได้แย่งกระเป๋าแต่ถูกคนร้ายใช้ปืนสั้นไม่ทราบชนิดตีที่หัวหนึ่งครั้งจนได้กระเป๋าไปและยิงปืนอีกหนึ่งนัด และมีคนร้ายอีกคนที่คุมเชิงยิงขู่อีกสี่นัดจากนั้นก็หลบหนีไปทางเนินเขาข้างลานรับซื้อยางพารา จากนั้นรีบแจ้งตำรวจทันที นายอ้วนนามสมมุติอายุ สิบสี่ ปีคนงานรับซื้อยางเล่าว่าขณะที่ตนเองนั่งอยู่ในรถบรรทุกยางได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดเห็นคนร้ายสองคนสวมเสื้อสีดำคล้ายเสื้อลายพรางทหารเห็นคนร้ายคนแรกถือปืน เอ็ม สิบหก ส่วนคนที่สองถือปืนสั้นจากนั้นคนร้ายได้ยิงปืนขึ้นสองนัดแล้วเข้ามาปล้นชิงทรัพย์กระเป๋าของเจ้าของแล้วสั่งให้หมอบจากนั้นก็หนีไปทางหลังเขาข้างลานรับซื้อยางพารายิงปืนขู่อีกหลายนัดขณะเดียวกันทางตำรวจได้ประสานไปยังตชดสองสี่เจ็ดทหารพรานฝ่ายปกครองระดมเจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธครบมือไล่ล่าติดตามคนร้ายจากการสืบสวนทราบว่าคนร้ายแต่งตัวลายพรางสีดำคล้ายทหารคนหนึ่งมีอาวุธปืนสั้นอีกคนมีปืน เอ็ม สิบหก หลังก่อเหตุชิงเงิน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทแล้วหลบหนีไปทางป่าเนินเขาข้างลานรับซื้อมันไปเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ มาพยายามที่จะชิงรถขี่หลบหนีแต่สุดท้ายไม่ได้คาดว่าคนร้ายน่าจะหลบหนีไปทางแม่น้ำเหืองที่มีกั้นพรมแดนไทย ลาวห่างที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตรคาดว่าคนร้ายอาศัยจังหวะที่วันนี้ด่านพรมแดนบ้านเหมืองแพร่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยเปิดทุกวันพระให้ชาวบ้านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวข้ามมาซื้อของ